พาส่องมาดูสาวลิซ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีเป็นแบบนี้ สวัสดีชาวบลิงทุกคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องสาวลิซ่าและลิสามโนบาลสาวน้อยคนไทยคนนี้ เมื่อเธอนั้นต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเธอเป็นแบบนี้ เมื่อเธอนั้นต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีแล้วเป็นแบบนี้ โดยประสบการณ์บนเวทีมีมากมายแบบนับไม่ถ้วน มีหลายครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะเกิดขึ้นบนเวที ไม่ว่าจะเป็นเวทีทรุดบ้าง ลื่นล้มบ้าง ตกบันไดบ้าง หรือแม้แต่มีข้อผิดพลาดบนเวที ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไอดอลเคป๊อปนั้นจะต้องประสบปัญหาทางเทคนิคระหว่างการแสดง เมื่อเร็วๆนี้นะคะสาวโรเซ่วงแบล็คพิงค์ได้มาพูดถึงช่วงเวลาที่ลิซ่านั้นต้องประสบปัญหา สิ่งนี้มาดูกันว่าลิซ่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากับเรื่องนี้ยังไงบ้างโรเซ่แบล็คพิงค์นะคะได้แบ่งปันช่วงเวลาที่ลิซ่านั้นต้องเจอปัญหาทางเทคนิคระหว่างการแสดงบนเวทีลิซ่าได้จัดการสถานการณ์ได้อย่างมืออาชีพ ในตอนหนึ่งของรายการ Rolling Louder โรเซ่ได้เล่าถึงการแสดงคอนเสิร์ต Forever Young ที่แคนาดา ครั้งหนึ่งที่พวกเขาตัดสินใจที่จะเพิ่มท่าเบรกแดนซ์สำหรับการแสดงบนเวที แผนเดิมคือให้สมาชิกแต่ละคนลุกขึ้น เพื่อพวกเขานั้นจะได้เต้นในขณะที่ร้องเพลง Forever Young สาวๆนั้นต่างเต้นและร้องเพลงใน part ของตนเอง แล้ว stage บางส่วนได้ยกสูงขึ้น เพื่อให้สี่สาวนั้นได้แดนซ์อยู่บนนั้น อย่างไรก็ตามค่ะ stage บางส่วนของสาวลิซ่าไม่ได้ผล และเธอได้เต้นอย่างสบายใจในส่วนที่เวทีไม่ได้ยกสูงขึ้น ในขณะที่ลิซ่าได้จัดการกับสถานการณ์อย่างมืออาชีพ และเต้นตามท่าของเธอต่อไปนะคะ และอดไม่ได้ที่จะสับสนอย่างเล็กน้อยว่าทำไมเวทีของเธอนั้นถึงไม่ทำงาน เรื่องนี้ค่ะทำให้สาวโรเซ่แสดงเหตุการณ์จำลองณตอนนั้นว่าลิซ่ามีความมืออาชีพขนาดไหน เต้นไม่มีหลุดแม้แต่นิดเดียว ถึงจะงงๆเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กหน่อยกับสถานการณ์ในตอนนั้น ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนนะคะลิซ่าก็เอาอยู่ด้วยความที่เธอนั้นเป็นมืออาชีพในการทำงาน เก่งมีความสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี สามารถแดนซ์บน stage นะคะแม้ว่า stage บางส่วนนั้นจะไม่ทำงาน แต่เธอนั้นก็ปังและสามารถแดนซ์จนจบเพลงได้ เรื่องนี้ค่ะแฟนๆต่างบอกว่าลิซ่าเธอเก่งมากๆ เธอคุมสถานการณ์ได้ดีมากลิซ่าเธอมืออาชีพที่แท้จริง และทั้งหมดนี้ ราชินีลิซ่าเธอเป็นมืออาชีพมาก และขอบคุณมากที่ทำให้เรารู้ว่าลิซ่าเป็นมืออาชีพมากแค่ไหน นี่ละค่ะกับเรื่องที่ลิซ่าเป็นมือโปรมืออาชีพ ที่ช่องอัปเดตข่าวนะคะได้มาฝากชาวบลิงกันในคลิปนี้ แฟนๆ ทุกคนก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ